นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับก็คือพิมพ์กรรมการจุดแยกแยะของพิมพ์กรรมการเราดูตรงไหน นะครับจุดแยกแยะของพิมพ์กรรมการง่ายๆนะครับก็คือหน้าผากขีด ตาขีดแก้มขีด แล้วก็ ริ้วจีวรซ้ายขีด ย้ำนะครับจุดแยกแยะพิมพ์กรรมการง่ายที่สุดก็คือหน้าผากขีด ตาขีด แก้มขีด ริ้วจีวรขีดง่ายไหมครับ ง่าย นอกจากนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าลักษณะของอะไร ลักษณะของผิวพรรณ พิมพ์กรรมการเนี่ย ที่มาก็คือสร้างให้เพื่อกรรมการแต่ความจริงแล้ว ก็ไม่ได้ให้กรรมการอย่างเดียวเพราะฉะนั้นความประณีตจะสูงมาก สังเกตว่ามีความประณีตเรียบร้อย บางครั้งเรียบร้อยกว่าพิมพ์ใหญ่อีกนะครับความประณีตเรียบร้อยมีความประณีต พระองค์นี้เป็นพระที่เนื้อยังไม่เปิดเราจะเห็นว่าลักษณะของผิวพรรณนะครับต่างๆเนี่ย มันมีคราบที่ซ้อนกันอยู่ 2-3 ชั้น นะครับนอกจากคราบน้ำว่านหลังก็มีคราบผิวหิ้ง นะครับมีคราบ น้ำปูนนะครับที่ซึมออกมาทำปฏิกิริยากับอากาศมันจึงเป็นคราบซ้อนคราบอีกทีหนึ่ง ถ้าเนื้อยังไม่เปิดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ผ่านการใช้แบบโชคโชนว่ากันเถอะ นะฮะ นี่ครับมีความปราณีตสูงมาก เห็นไหมมีความปราณีต นะครับ ดูภาพรวมเราจะเห็นว่าองค์นี้มีลักษณะเป็นไง ทำไมคางต้องโบเข้าไปนะครับคางเนี่ย ถ้าเห็นรอยปริอย่างเงี้ยอาจารย์นันยิ้มเลยนะ เพราะรอยปริเนี่ยแสดงว่าพระองค์นี้ มีการกดพิมพ์ นะครับมีการเขาเรียกว่ากระบวนการทำที่ถูกต้อง จะเกิดคางปริได้จะต้องเกิดจากการที่ ด้านหน้าของพระเนี่ย ซึ่งเป็นแม่พิมพ์ส่วนที่ลึกนะครับ กดลงไป